สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน map Roblox ตามหา skin แปลงร่างเป็นเหล่า skibidi toilet กันนะ และใน map นี้ค่ะเขาก็มี quest ที่เราทำ เราต้องไปตามหา skin ของ ไททัน TV MAN Upgrade กันนะ ก่อนอื่นเราก็ต้อง warp เข้ามาใน map นี้กันก่อนนะคะ แล้วก็ไปตามหาไททัน TV MAN Upgrade นั่นไงเจอแล้วไททัน TV MAN เขาจะยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็กด E เข้าไปคุยกับเขาก่อน เขาบอกว่าให้เราเนี่ยต้องการช่วยเขานะคะอ๋อนี่พวกเธอช่วยไปหาอุปกรณ์อาวุธให้ฉันหน่อยดิ ฉันทำ jetpack หล่นหายอ่ะ
เอาแล้วไหนไปลืมไว้ที่ไหนอ่ะ
ได้เลย รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปตามหาให้ว่าแล้วเราก็วิ่งไปฝั่งตรงข้ามเลย ฝั่งตรงข้ามนะคะ มันก็จะมีตึกร้างอยู่ค่ะ เพราะว่าใน map เนี้ยมันจะมีอยู่แค่สองฝั่งเนาะ แล้วก็ตึกตรงนี้ค่ะ ให้เราเนี่ยกระโดดขึ้นไปสูงๆ ขึ้นไปชั้น2ค่ะ ตรงบริเวณตรงนี้มันก็จะมีคล้ายๆกับว่ารอยแตกนะคะ หรือว่าพื้นรอยแยกตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมี jetpack แล้วก็อาวุธ accessory ของไททัน TV MAN อยู่ค่ะ มันก็จะมีคล้ายๆกับกรงเล็บของเขาอยู่ด้วยนะ เราก็ทำการกด E เก็บมาเลย
เย้ในที่สุดก็ได้แล้วรีบไปส่งคืนเขากันดีกว่า
แล้วก็ไปส่ง quest กันเลยค่ะ วิธีการส่ง quest เนี่ยก็แค่ไปกด E คุยกับไททัน TV MAN แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เราก็จะได้ skin ฟรีๆมาแปลงร่างเหมือนกับเพื่อนๆใน map นี้เลยล่ะ ทีนี้เราก็จะเดินย้อนกลับไปนะ แล้วก็กลับไปคุยกับไททัน TV MAN เหมือนเดิม อ่ะแล้วเอาของมาให้เราอ๋อนี่ไงเราปลดล็อกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปห้องแปลงร่างเหมือนเดิมนะไปแปลงร่างเป็นไททัน TV MAN Upgrade นี่ไงอย่างเท่อะบอกแล้วอยู่จักรวาลไหนพี่ก็เมฟเราจะลอง10/10ดูก่อนนะ มันจะมีท่าแอนิเมชันให้เราเล่นด้วยค่ะอ๋อดูดาบของเขาดิ ดาบเขาเท่มากเลย นี่ท่าบ่อยยันก็มี แล้วก็มีท่า dead ด้วยนะท่าตาย โอ้โหตายยังเท่ดูดิ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวยืนขึ้นกันนะ แล้วก็มันก็จะมีท่า crouch นะคะ เดี๋ยวเราจะลองกดดูนะอ๋อ เป็นท่าย่อแบบนี้นะ โอเค แล้วก็จะมีท่านั่งด้วยค่ะ นั่งได้ด้วย เฮ้ยเท่อะแล้วก็ท่าต่อย นี่ดูท่าต่อยสักก่อนเหมือนท่าชนมือกันเลยเนาะ แล้วก็นี่ท่ากระทืบพื้น อ๋อกระทืบพื้นที่นึงเป็นวงกว้างเลยนะ แล้วก็มีท่าฉายแสงเปิดโหมดสีแดงฉายแสงหน้าจอทีวีออกมาเป็นออร่าสีแดงค่ะ แล้วก็แบบ restart ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นท่าฟันนะ นี่ใช้ดาบฟันโอ้ยเท่มากเลย ยังมีอีกหลายท่านะคะ ท่า barrier ขึ้นแสงก็มี
นี่ต้องฟันเลยช่องเชง
นี่ดูท่าฟันสักก่อนฟันเหมือนแบบหุ่นยนต์นักรบเลยนะ แล้วก็มี teleport slash ด้วยค่ะ
ว้าวเราวาร์ปดาบไปฟันได้ด้วยนะ
ใช่เป็นไงเท่เปล่าเมเปล่าเมเปล่า
ขี้โกงจุง
<laughs> มีท่า reflect ด้วยนะนี่เป็นไงล่ะย่วงอะไรฟันกลางอากาศด้วยนะ แล้วก็ท่าคอแบสนี่ยิงคลื่นพลังออกมาจากหน้าอกพลังงานคอสุดยอดไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่าเพิ่งยิงใส่กัน แล้วก็มันก็ยังมีท่าอื่นอีกนะคะ อย่างท่า claw shoot ค่ะตัวนี้ก็ยิงได้เหมือนกัน Energy Share ก็ได้นะเหมือนกับว่า
ว้าว
เรากำลังถ่ายเทพลังงานให้กับเพื่อน
มาเดี๋ยวพี่เคนจะแบ่งพลังงานให้นะอือหืออือหือ
โอ้โห พลังงานเต็มเปี่ยม แล้วก็แบสติสนี่รับดาบได้ด้วยโหอย่างเท่อะปาดาบมาก็รับได้ สุดยอดไปเลย ตัวนี้นี่เท่มากเลยเนี่ย เขาทำแอนิเมชันได้เท่มากเลย เดี๋ยวกันนะ มันเป็นดาบไม่ใช่มุมแมลงนะ <laughs> มันก็ยังมีท่าพวก reaction ต่างๆอีกนะ นี่ท่านี้เป็นไงเท่เปล่าแล้วก็ smiling face ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าได้ด้วย เพราะว่าเขาเป็นหน้าจอทีวีใช่ไหมมันก็จะมีหน้าคาวาอี้นะคะ หน้า happy หรือว่าจะเป็นหน้าโกรธนะ เขาก็จะมีหลายหน้ามากเลย หน้ามาอีโมจิมากเลยดูดิ <laughs> เราจะลองเปลี่ยนดูนะ นี่ มีแบบหน้าจอพังด้วยนะ โอ้โห เหมือนมีคลื่นแทรกนะล่ะดูดิออมเขาไม่ได้จ่ายตังค่าเน็ตนะเปล่าอุ้ยนี่ท่า warp นี่ โอ้โห ท่า warp เท่มากเลยมันเป็นกลุ่มควันสีดำๆด้วยนะ ต่อไปก็จะแปลงร่างเป็น Titan Speakerman ตัวนี้ยังเป็นเวอร์ชันแรกอยู่นะ ยังไม่ได้อัปเกรด นี่ท่าตุยไอ้ท่าตุยน่ารักมากเลย แล้วก็เดี๋ยวลุกขึ้นมาก่อนท่า crouch นี่ย่อเข่าเล็กน้อย แล้วก็ท่านั่ง sit หน่อย sit หน่อยนี่เท่ด้วย
อย่างนี้ก็น่ารักไปอีกแบบเนาะ
แล้วก็มีท่าต่อยด้วย
ไม่นะปล่อยพลังเลย
แล้วก็ท่ากระทืบพื้น
ว้ารุนแรงจุง
นี่ไล่ทีดินี่ไงล่ะ วงกว้างหรือเปล่าท่า shoot ก็คือท่ายิง ท่ายิงปืนเลเซอร์มาจิ้วจิ้วจิ้ว
ไหนกระสุนน่ะ
กระสุนมันก็จะริบหรี่นิดนึงนะ เพราะว่ามันยังไม่ได้อัปเกรดตัวเอง แล้วก็จะเป็นท่านี้เลยอ๋อคล้ายๆกับท่าแบบติด infect เนาะครับดูเหมือนจะติดแบบติด infect นะช็อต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 แล้วก็ดัสบัสนี่
โอ้โหรุนแรงเกิน
ปล่อยคลื่นพลังเสียง มี barrier พลังเสียงด้วยนะ โอ้เท่มากเลยล่ะ โอ้ barrier เขาเท่มาก แล้วก็มีท่าแบบ destroy นะคะ แบบท่าแบบถูกทำลายด้วยนะ เดี๋ยวเราลองดูท่า scream ดูก่อนนะ
นี่ช็อตหูสั่นเลย
อันนี้หัวสั่นเลยนะลำโพงสั่นเลยนะ
แล้วก็บินไปเลย
เดี๋ยวลองท่าบินด้วยดิอ๋อท่าบินแบบนี้ให้เท่มากเลย เห็นตัวป้อมๆแบบนี้เขาก็บินได้นะ ต่อไปจะเป็น Titan Cameraman เวอร์ชันนี้ก็ยังเป็นเวอร์ชันแรกที่ยังไม่ได้อัปเกรดตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นท่าตุย ตุยแบบน้อยๆน่ารักน่ารัก แล้วก็ท่า crouch นี่ย่อหน่อยย่อหน่อย แล้วก็มีท่านั่ง โอ้นั่งเท่มาก นั่งชันเข่าแล้วก็มีท่าต่อยปี ไปทั้งศอกเลย แขนเขินนี่ไปแบบไปหมดเลย นี่แล้วก็มีท่ากระทืบพื้นแล้วก็มีท่าคอบัส โอ้พลังงานคอ แล้วก็มีท่าดึงโลกมาป้องกันนะคะ แล้วก็แบบมีท่าแบบว่าแขนชำรุดแขนพังอะนะนี่แล้วก็สามารถจะบินหนีได้ด้วย
ไปแล้วลาก่อย
ไปนอก map ก่อนเดี๋ยวกลับมา <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไททัน TV Man แต่ว่ายังไม่ได้อัปเกรด นี่คือท่าตุยของเขาตุยพร้อมๆกัน มันก็จะแบบว่าไดโนมิโนแบบนี้ที่แหละ แล้วก็ท่าย่อหน่อยย่อหน่อย แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นท่า sit ท่านั่งนะ นั่งแบบชิวๆตอนนี้ท่าต่อยลองต่อยดิอ๋อต่อยไปด้านข้าง แล้วก็ Radius Screen นี่เปิดโหมดหน้าจอสีแดงเหมือนกันเลย แต่ว่ามีแค่หน้าจอเดียวนะ
นี่พลังเขารุนแรงเกิน
แกปเปิลเฮ้ย เป็นยิงลูกโซ่ออกมาได้ด้วย
ว้าวอย่างเท่
ยิงใส่โซ่ออกมาได้ด้วย อัปเกรดดิ เฮ้ย มาแล้ว cinema มาแล้วลำโพงมาแล้ว บินมาแต่ไกลเลย เหมือนในเลโก้เลยนะอ๋อเหมือนใน official เลยน่ารักมากเลย นี่ยังมีท่าอื่นอีกนะ ท่านี้เป็น teleport ใช่เปล่าลองกดดิอ๋อ นี่ teleport ได้เท่มากเลย โอ้โห ปล่อยมลพิษ PM 2.5 ควันดำเลยนะ แป๊บเดียวก็ warp มาอีกที่แล้ว warp มาที่ใกล้ๆนะ
ไม่เป็นไรหรอกไว้ก่อน
แล้วก็ลอง reaction face ดูดิอ๋อ คล้ายๆกับการเปลี่ยนโหมดหน้าเนาะ มีหน้ายิ้มด้วยนะ แล้วก็มีหน้า happy ด้วย แล้วก็มีพวกแบบหน้าอีโมจิด้วยนะ
วิน่านี่น่ารัก
ทำหน้าคาวาอี้ซะด้วย
อ้าวเฮ้ยไปโกรธใครมานะคิ้วขมวดใหญ่แล้ว
เฮ้ยดูดิ นี่คือเขาแบบว่ากำลังแบบชำรุดแตกหักใช่เปล่า ดูดิลำโพงเขาร่วงเลย เป็นตอนฉากที่โดนโจมตีและอาวุธของเขาหล่น แถมยังโดนมีดปักหน้าจออีกต่างหากทำให้หน้าจอของเขาแตกพังเสียหาย โอ้ไม่เป็นไรนะไม่ต้องร้องไห้ เอาตุยไปแล้ว <laughs> ต่อไปจะเป็น Titan Cameraman อัปเกรด
มาพร้อมกับค้อนคู่ใจ
โอ้โหท่าก็คล้ายๆกันเลยเนาะเฮ้ยแต่ว่ายุทโธปกรณ์อาวุธของเขาเยอะมากเลยนะ เขาไม่หนักบ้างเหรอ พอเป็นเราเราหนักนะเนี่ย เหมือนกับเขาแบบจะย้ายบ้านนะแบกของมาเยอะเป็น the แบกอะเนาะ
เห็นแล้วปวดหลังแทนเลย
นี่เขาก็มีท่าแอนิเมชันของเขานะ ซึ่งท่าแอนิเมชันเนี่ยคล้ายๆกับเจ้าของ Cameraman ตัวเมื่อกี้นี่แหละ นี่ดูคอแบ็กกัน นี
โอ้โหพลังรุนแรงเหลือเกิน
่ พลังงานคอพุ่งไงเห็นเปล่า
แสบตาหน้าดู
แล้วก็ใส่ค้อนได้ด้วย นี่ถือค้อนมาด้วย Hammer Smash นี่ค้อนทุบเป็นไงล่ะ เป็นแต่แต่เปล่า แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บค้อนก่อน เก็บค้อนได้ด้วย แล้วก็มีโหมดบินได้ บินได้แบบนี้
ว้าวสุดยอดไปเลย
บินได้แล้วก็ยิงได้เลยนะดูท่าชุดกันนี่ยิงโอ้โหยิงออกมาแบบเป็นเลเซอร์กระสุนน้อยๆสีฟ้าฟ้าออกมานะ blaster นี่ โอ้สุดยอด โอ้ท่าเท่มากโอ้
อุปกรณ์นี่จัดเต็มอ่ะ
ถอดอุปกรณ์เท่มาก นี่เลย เราก็เอาแบบโล่ออกมานะ โอ้โล่ที่แขน อ๋อเท่เท่สีแดงอันเล็กๆ นี่ เราก็ retreat armor ไฟ generate ด้วยค่ะ
ว้าวมีปืนอยู่บนไหล่ใช่เหรอ
ใช่ เท่มากปะล่ะนี่
ยิงไม่ออกมีแต่เม็ดถั่ว
เออน่าดิ สงสัยว่าพลังงานจะหมดมั้งโอเคแล้วก็ไปตัวอัปเกรด Titan Speakerman ค่ะปีมาพร้อมกับความ
โอ้โหมาถึงก็ช็อตแล้วก็ตุยเอือ
ชาร์จ น่ารักดีออกเขาว่านะตัวนี้แวบแรกที่เห็นเนี่ยมาแดงทั้งชุดเลย ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบเจ้าแห่งลำโพงอะนะแล้วดูท่าของเขาและความเมพของเขาเขาเหมาะจะเป็นพันธมิตรกับไททัน TV MAN Upgrade มากเลยแหละ แต่ว่าอนาคตน่ะ ถ้าเขาเพิ่มลำโพงหลากสีมันก็จะดีนะ ให้มันเหมือนกับหลอดไฟดีเจไปเลยดีปะแล้วดูแอนิเมชันแต่ละอันของเขาเนี่ยก็เท่ไม่เบาไว้นะนี่ดูพลังงานคอตรงกลางหน้าอกเขาสักก่อน เปิดแสงไฟวิบวับวิบวับได้ดูเหมือน ambulance เลยนะ
ว้าวปิ๊บป๊อปปิ๊บปอยหมุนตัว่ยิง360องศา
นี ยิงหมุนได้ด้วย
โอ้โหเทเวอร์
อย่างกับควงสว่านน่ะ แล้วก็มีท่า scream ด้วยนะนี่เหมือนกับว่าปล่อยคลื่นเสียงลำโพงไงอย่างนั้นนั่นแหละ แล้วก็เปิดโหมดบินได้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เจ้าไททันบางตัวเนี่ยมันก็จะบินได้อยู่แล้วแหละ
ก็เป็นไททันนี่นาก็ต้องบินได้ดิ
เขาบอกเลยว่า map เนี้ยนอกจากเราจะแปลงร่างได้แล้วมันก็ยังมีท่าแอนิเมชันให้เราได้เล่นกับเพื่อนๆด้วยนะ แถมเพื่อนยังมาแกล้งโจมตีเราได้ด้วย เสียดายว่าเลือดมันไม่ลดอะนะไม่เป็นไรเล่นแบบขำๆไปก่อน
ดีแล้วไม่งั้นมันคงตุ้มตำกันน่าดู
โอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็เล่น Roblox ของ Skibidi Toilet ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบเหล่าไททันแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย